คนที่มีอาการปวดตึงบ่ามันมีก้อนแข็งๆอยู่เป็นลำเลยนะครับเราสามารถนวดคลายกล้ามเนื้อแบบง่ายๆเลยครับกดบ่าตรงๆประมาณสักสิบครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตแล้วก็จะได้ยินเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักที่ กระดูกข้อมือนะครับคนที่มีอาการปวดตึงบ่าแล้วก็เวลาจับที่บ่าตัวเองเนี่ยมันมีก้อนแข็งๆอยู่เป็นลำเลยนะครับเราสามารถนวดคลายกล้ามเนื้อให้คนคนนั้นได้แบบง่ายๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นกรณีที่บ้านเราหรือว่าแฟนเราหรือคุณพ่อคุณแม่เราทำงานหนักนะครับเวลาทำงานหนักเนี่ยศีรษะเราจะก้มในลักษณะนี้คนคนส่วนใหญ่เนาะสมัยก่อนเนี่ยเราทำงานจะเป็นแบบเกษตรกรนะสมัยก่อนๆนู่นนะแต่เดี๋ยวนี้ลักษณะมันคือออฟฟิศนะครับพอเป็นออฟฟิศมันก็จะเกิดโรคที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมลักษณะมันมาจากการที่แบบนั่งก้มเล่นมือถือก้มคออย่างเงี้ยเป็นเวลานานบ่าตรงเนี้ยมันจะคอยเกร็งแล้วรับน้ำหนักของศีรษะนะครับพอมันรับน้ำหนักของศีรษะนะกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะตึงมากเกร็งมากแล้วไหล่ทางด้านหน้าเนี่ยมันหมุนเข้าไปข้างในมันจะหดรั้งมากนะครับก็จะทำให้เกิดลำก้อนที่กล้ามเนื้อขึ้นมาซึ่งเราสามารถจะไปกดคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้มันคลายออกมันเบาออกเนี่ยอาการตึงปวดมันจะลดลงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อกันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
วิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อเนาะก็คือให้คนไข้ครับนอนหงายแบบนี้นะแล้วเอียงคอนิดนึงเอียงหนีออกด้านที่เราต้องการนวดนะเนาะ เราก็จับที่บริเวณตรงนี้เลยครับนี่ฮะ ฐานของกระดูกนะครับต้นคอแล้วก็เยื้องออกมาตรงบ่าเลยนะจับ คลึงนะครับดึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆจนมาถึงขอบของเขาแล้วก็ไล่กลับเนาะ อ่ะเราเริ่มจากการกด ตรงนี้ นะกดตรงขอบตรงนี้กดลงไปตรงๆตรงนี้นะครับ ไล่เข้าไป จนชิดฐานของกระดูกแบบนี้ไล่เข้าไล่ออกนะ ประมาณ สามถึงห้า รอบนะครับ เวลากดกดค้างไว้ห้าวินาทีแล้วก็ขยับเข้าขยับออกไปเรื่อยๆ ตามเส้นนี้เลยนะครับอันนี้เส้นแรกเนาะ ตัวที่สองนะครับเราจับที่บริเวณทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ดึงด้านหลังขึ้นมาในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้ เวลาจับจริงให้เอานิ้วโป้งจับตรงนี้ด้วยเนาะ ดึงขึ้น ดึงขึ้นแบบนี้ ไล่เข้าไล่ออกเหมือนกันใช้ประมาณจุดละสองนาทีนะครับตัวนี้เป็นวิดีโอสาธิตก็จะไม่ได้แบบทำเต็มที่เนาะทำให้ดูเป็นแนวเป็นลายนะครับเวลาทำจริงให้ทำนานกว่านี้นิดนึงประมาณสักสองนาทีถ้ามันตึงมากก็สักสามนาทีก็ได้ไล่เข้าไล่ออกไม่ต้องรีบประมาณสัก ค้างไว้อย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ให้รู้ลายว่าลายตัวนี้ลายกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ โอเค พอเรากดแบบนี้ไปแล้วเราก็จะกดที่ตรงบ่าตรงๆนะครับกดบ่าตรงๆเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับกดค้างผ่อน เนี่ยค้าง ผ่อนให้คนไข้กดไหล่ลงไปนิดนึงคนไข้เหยียดแขนลงไปข้างล่างเนี่ยให้ตึงนิดนึงนะครับ ค้างแบบนี้ นี่คือตัวที่ มักทำให้มีอาการตึงจุดไหนที่เจอว่ามันเป็นก้อนเป็นลำเราก็คลึง บริเวณนั้นได้เลยนะครับใช้นิ้วโป้งเรานะกดลงไปเลย นะครับถ้าเรามือไม่แข็งแรงก็มือประสานกันนิ้วโป้ง นะครับซ้อนกันแล้วก็คลึง ไปได้เนาะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับมาดูที่บริเวณข้างต้นคอบ้างแถวนี้นะ แถวกระดูกต้นคอนะครับกดเข้าไปตรงๆแบบนี้ นะฮะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชิดกับกระดูกต้นคอนะครับ ถ้ากดไปเรารู้สึกว่ามันมีเหมือนเส้นเลือดเต้นตุ๊บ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 เนี่ยอย่าไปกดแรงนะถอนออกมานะครับห่างๆกดคลึงแถวนี้อาจจะกดเบานิดนึงนะครับ นี่ กดเข้าหากระดูกต้นคอ นะครับพวกนี้ก็จะคลายจุดไหนที่เจอว่ามันตึงมันเกร็งมันแข็งเนี่ยเน้นเยอะๆนะครับเน้นเยอะๆนี่จุดนี้ตึงมาก แข็งมากเราก็เน้นหน่อยนะครับ แถวนี้นี่เจอว่าเป็นเส้นก็แข็ง จุดไหนที่เจอเป็นก้อนเป็นเส้นคลึง ให้คลายนะครับ ทีนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อคนไข้โดยเอามือนะผลักไหล่ลงไปอีกมือนึงจับศีรษะบิดนิดนึง ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นลำขึ้นมาเลยนะครับ ยืดค้างยี่สิบวินาที สามถึงห้า เซตนะครับ ผ่อน ถ้าตึงหน่อยก็ห้าเซต แต่ถ้าไม่ค่อยตึงก็สักสามเซตก็ได้นะครับ โอเค คนไหนที่น้ำหนักตัวเยอะเวลานวดมันจะเห็นกล้ามเนื้อน้อยเพราะว่าแฟตมันจะเยอะหน่อยไขมันมันแทรกเนาะ นะครับแต่ถ้าใครแบบ กล้ามเนื้อใหญ่มันจะเห็นชัดเจนหรือคนตัวผอมจะเห็นชัดนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid กล้ามเนื้อมันจะตึงคอทางด้านหน้าแบบนี้นะครับวิธีการเช็คว่ากล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนให้คนไข้นะหันคอไปทางด้านนี้จับคนไข้หันนะแล้วคนไข้ยกคอขึ้นนี่ขึ้นเป็นลำเลยเห็นไหมฮะขึ้นเป็นลำชัดเจนนี่อ่ะคนไข้นอนลงเราใช้มือจับที่ตัวกล้ามเนื้อนะครับ หยิบกล้ามเนื้อ คนไข้จะรู้สึกตึงๆปวดปวดขึ้นศีรษะนะครับปวดร้าว จุดไหนที่มันมันเป็นลำเป็นก้อนเนี่ยก็เน้นได้นะครับ จับขยับแต่ละเส้นนะครับขยับขึ้นขยับลงพวกนี้ ไล่ขึ้นไล่ลง สามถึงห้า รอบนะครับถ้าคนไข้มีอาการตึง ก็เน้นหน่อยแต่ถ้าไม่ตึงก็น้อยหน่อยก็ได้ ทีนี้มาดูทางด้านหน้าบ้างนะครับทางด้านหน้าก็คือ ไหล่ที่มันห่อทางด้านหน้าเราก็ต้องคลายกล้ามเนื้อด้านหน้าด้วยเนาะวิธีการเหมือนกันเลยมือจับที่นี่นะครับ จับที่ข้อมือแบบนี้กางแขนประมาณนึงนะมืออีกข้างนึงนะกดไปที่ทางด้านในอ่ะอย่างนี้นะหน้าอกไหล่เข้ามา ติดที่หัวไหล่ละเห็นไหมดูออกนะกดลงไปนะครับแล้วก็ขยับที่หัวไหล่อย่างนี้ก็ได้หมุนไหล่เข้าออกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการคลึงคลายกล้ามเนื้อทางด้านหน้าอกนะครับ ร่วมกับการยืดกล้ามเนื้อไปด้วยแบบนี้คนไข้จะตึงมากนะครับสำหรับคนที่ไหล่ห่อมากๆได้ ประมาณสักสิบครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตแล้วก็ขยับเนี่ยเปลี่ยนเลเวลเปลี่ยนตำแหน่งมือนะขยับขึ้น ก็จะสูงขึ้นนะครับแถวนี้จะมีจุดเกาะของกล้ามเนื้อหลายมัดเลยที่ทำให้ตัวสะบักทางด้านหลังขยับแล้วก็ตัวไหล่เนี่ยห่อเข้ามานะครับดังนั้นแถวนี้ก็สำคัญ ต่อจากนี้นะครับเส้นที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่ลงไปที่แขนพวกนี้เวลาตึงบ่ามักจะมีอาการปวดแขนร่วมด้วยเนาะดังนั้นนอกจากการคลายกล้ามเนื้อที่หน้าไหล่แล้วนะครับทางในไหล่ลงไปแขนเนี่ยก็ต้องคลายด้วยนะครับจะคลายแบบนี้นะครับ กลางแขนนะครับเอาทีละช่วงก่อนเนาะช่วงต้นแขนนะครับต้นแขน ตรงกลางนะครับทางด้านใน สามถึงห้า รอบนะครับตรงไหนที่ตึงเน้น ตรงไหนไม่ตึงก็ไม่เป็นไรนะครับ จุดที่ตึงเกร็งเน้นเลยนะเนี่ยจุดเนี้ยเกร็งมาก นะครับเป็นจุดเกาะกล้ามเนื้อไบเซ็ป ใช้อุ้งมือจะเร็วแต่ถ้าใครถนัดใช้นิ้วมือก็ได้นะครับกดตามเส้นอย่างนี้เลยก็ได้ โอเคทีนี้ตรงแขนตรงกลางแขนด้วยนะครับกด ตรงนี้ทางด้านในนะครับทางด้านใน คว่ำมือนะครับต่อทางด้านหลังมือ นี่บริเวณแขน นะครับ ต่อมาทางนี้ทางด้านนี้ด้วย ขึ้นลง สามถึงห้า รอบนะครับประมาณ สามถึงห้า รอบค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที ให้ใช้ลายที่ผมกดให้ดูเนาะทำตามไปเลยนะครับทำตามได้เลย โอเคทีนี้มาดูข้อมือกันบ้างข้อมือ ไม่เกร็งนะครับให้คนไข้ผ่อนคลายนะครับจับที่ข้อมือกดแล้วก็ขยับขึ้นลงแบบนี้ สิบครั้ง ประมาณสักสิบครั้งเนาะ จะได้ยินเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักที่กระดูกข้อมือนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนวดจากทางด้านหลังด้านหลังก็สำคัญนะครับมีกล้ามเนื้อหลายมัดเลยก็เหมือนกันเลยทางขอบด้านข้างนะครับทีนี้เราจะเน้นการกดกดลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่กดเลยเนาะ อ่าไล่จากข้างในออกนอกเข้าในประมาณ สามถึงห้า รอบนะครับ การกดคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ ค่อยๆนะครับ คลึงไล่ลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ขยับลงไปจากตอนแรกอยู่แถวหน้าๆอย่างนี้เราก็ค่อยๆแถวสองเส้นที่สองลงไปนะครับ ทำเป็นเส้นๆไว้นะครับ เส้นที่สามทีนี้แถวเนี้ยมันจะไม่ค่อยตึงละมันจะกดค่อนข้างยากละมีวิธีคือให้คนไข้นะครับหันหน้ามาหาไหล่ด้านนี้ แบบนี้ถ้าใครที่หันได้ถ้าไม่เจ็บคอไม่ตึงคอนะเราให้เขาหันเลยแล้วเราก็กดนะครับลักษณะการกดก็กดทะแยงลงไป ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าคนไข้ตัวใหญ่เราก็สามารถใช้ส่วนอื่นของร่างกายเรากดช่วยได้เช่นศอกอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าคนไข้ตัวใหญ่หน่อย นะฮะ ประมาณนี้ ช่วงด้านในตรงนี้เราก็คลึง ตอนคลึงข้างกระดูกสันหลังนะดันออกไปด้านนอกแบบนี้ อืม สะบักทางด้านใน ไล่ออกไป แบบนี้ ประมาณนี้ ไล่ให้ครบนะครับซ้ำจุดเดิมประมาณ สามถึงห้า รอบ แบบนี้ ประมาณนี้แล้วก็ ตึงที่บริเวณนี้นะครับ คนไข้หน้าคว่ำลงตรงๆโอเค นี่ก็เน้น จะใช้เก็บนิดนึง จุดเส้นที่เป็นเส้นกล้ามเนื้อดึงต้นคออีกตัวหนึ่งก็คือ กล้ามเนื้อที่จับที่บริเวณขอบสะบักทางด้านบนจะยาวขึ้นมาเนี่ยครับจุดนี้ก็สำคัญ เวลากดก็ต้องเล็งหาให้เจอนะครับแถวนี้ ตรงนี้ใช้ศอกเก็บได้เลย นะครับ ทีนี้ในกรณีที่แบบมันตึงมากเราอาจจะมาเก็บอีกในท่านั่งได้นะครับเพราะว่านั่งเนี้ยเราจะกดลงแรงได้เยอะนะครับ ให้คนไข้นั่งพิงหลังสบายๆเนาะแล้วก็กดลงไปที่บ่าตรงๆแบบนี้ นะครับ ปึ๊บ ไล่เก็บไปเลยนะครับตัวกล้ามเนื้อที่มันตึงมันเกร็งนะครับ จุดพวกนี้ คลายได้นะครับ ถ้าแบบบ่าเกร็งตึงมากเราก็ใช้มือนะกดลงไป ร่วมกับอาจจะให้คนไข้ทำการขยับศีรษะร่วมด้วยโดยการเอียงคอไปด้านตรงข้ามนะครับเอียงคอไปด้านตรงข้ามให้สุด แล้วกดค้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ เอียงคอ แบบนี้นะครับมันจะจี๊ดขึ้นไปที่ศีรษะกับลงแขนไปเลยนะครับถ้าใครที่แบบก้อนกล้ามเนื้อที่มีปัญหามันเกร็งมันตึงมากนะครับ อ่ะอีกอันนึงให้คนไข้หันหน้าไปด้านนู้นหันหน้าไปด้านนู้นอย่างนี้ แล้วก็กลับมาโอเค พร้อมกับเรากดด้วย โอเคกลับมา สิบครั้งนะครับสิบครั้ง หันให้สุดนะครับ อืมแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อมันลดลงได้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อนะก่อนนวดเราก็ลองเช็คก่อนนะว่าอาการตึงบ่าเป็นยังไงหลังจากเรานวดแล้วเป็นยังไงนะครับการนวดเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวได้แล้วก็มีเลือดไหลเวียนทำให้เกิดการซ่อมแซมเลือดได้แต่ว่าถ้านวดแรงไปอาจจะเกิดกล้ามเนื้อฉีกขาดได้เลยนะครับต้องระมัดระวังด้วยดังนั้นนวดเสร็จก็ต้องร่วมกับการบริหารการยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองเช่นการเอียงคอยืดกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการตึงบ่าเนี่ยมันดีขึ้นได้อีกอันนึงก็คือการปรับพฤติกรรมท่านั่งไม่นั่งไหล่หอนะครับแล้วก็พิงหลัง คอไม่ก้มนะถ้าไม่ก้มคอแบบนี้เป็นเวลานานแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยแนะนำให้คนไข้คอตรงๆนะปรับโต๊ะปรับอะไรให้มันเหมาะกับออฟฟิศของเขาพวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการตึงมันลดลงแล้วครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ at b u n d i t c l i n i c แอท บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ